สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันนะพี่น้องเนี่ย ตำมะถั่วปี ปิ้งปลามันๆปิ้งปลาขาวพี่น้อง อืม มากินนำกัน กินกับผักกระโดนอ่อนๆแซ่บๆพี่น้อง อันนี้ก็ นึ่งมะถั่วปีแก่ๆนะกินเม็ดมันนะพี่น้อง นี่ อันนี้กระดอกผักกระโดนแซ่บๆพี่น้อง อันนี้ไข่เจียวน้ำพี่น้องเนาะของลูกสาว <laughs> เนี่ย ข้าวใหม่หอมๆพี่น้องมามามากินนำกัน อืมคำใหญ่ๆมันแซ่บ มีคำใหญ่ๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ยมามาตำมะถั่วปีพุ่นนะ อืม คือปลาขาวมัน นะ เมี่ยงกับผักกระโดน อืม คำคำใดก็ใหญ่ๆ อืม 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 เม็ดมะถั่วปีไม่ใช่อืม นึ่งหรือว่าต้มเอา ตำมะถั่วปีก็สุดยอดแล้ว ปลาก็มันมันแซ่บพี่น้องอืม อืม อืมแบบ อืม ข้าวใหม่ปลามันนะพี่น้องเนาะ ตำมะถั่วปีก็ ปิ้งปลาขาวมันมัน เข้ากันดีมาก อืม อืม แซ่บสุดยอด เฮ้ยต้องกินไข่เจียว อืม ข้าว <laughs> แซ่บชุดยอดเลยเนาะพี่น้อง ตำหมากถั่วปี ปี้งปลาขาวมันมัน ข้าวไหม้ ข้าวไหม้ปลามันพี่น้องแซ่บพี่น้อง คำใหญ่ๆอืม อืม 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 แซ่บพี่น้องมาเด้อ อืม ปลาตัวนี้น้อยนี่ก็มันแล้วพี่น้องแซ่บหลาย มันไม่ขี้ ปลาขาวมันเนี่ยมันไม่ขี้พี่น้อง ไม่มีขี้เลยมันมัน อืมน้ำบ่โต ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน <laughs> ข้าวใหม่ปลามันแซ่บ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย